ขอบพระคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง8กดหมายเลข27ครับ
ก็ยังมีดร.สุภโชค ครัวลือชัยนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางเขาบินนะครับที่มาถอดมงคลครับให้กับทางด้าน เผด็จศึกนะครับ แล้วก็ฝากถึงรายการไทยไฟท์ลีกสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ21 กันยายนสุดเดือดเหมือนเดิมกับ7คู่ไทยปะทะต่างชาตินะครับนี่ไลออนมาด้วยนะครับ โอ้มีไลออนเคียวเพชรยอดเทวินพลเอกซุปเปอร์บอลฟ้าใสเกเกอรี่ทอมจากสกอตแลนด์นะครับ ก็เตรียมเจอกับคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโมร็อกโกญี่ปุ่นเมียนมาอิหร่านโคลอมเบีย สัปดาห์หน้าครับเหมือนเดิม 18 นาฬิกาครับทางช่อง 8 ดูกันเลยครับ
ขยับเข้าหาครับ กวนอู ส่วนเผด็จศึกก็ขอบคุณโครงการ To be Number One ด้วยนะครับ ให้โอกาสได้มาชกตรงนี้ที่ไทยไฟท์ลีกของเราครับถีบไว้ก่อนครับ รูปร่างดีนะครับขวาถีบยาวๆกวนอูขยับเข้าเจอแข้งขวาของเผด็จศึก ถีบไว้ก่อนครับ <laughs> ยันบาทาลูกพักเลยครับ แข้งขวาครับอาศัยช่วงอาศัยความยาวครับ
ดู basic ดีเลยนะครับ เผด็จศึกแม้ว่าจะเป็นนักชกจากเรือนจำเขาบินครับแต่ว่าแหมการฟิตซ้อม ดูแล้วนี่ไม่วอกแวกแน่นอนครับไม่มีหนีเที่ยวครับ กวนอูขยับเดินเข้าหารูปร่างเสียเปรียบนะฮะ มวยซ้าย ต่อยหมัดซ้ายครับอุ้ยแม่เต็มๆเหมือนกันครับ ทิ้งซ้ายดอกนี้ครับของกวนอู เผด็จศึกก็เห็นทางด้าน สิงห์สมุทรเป็นตัวอย่างแล้วนะครับต้นๆเนี่ยไม่เร่งครับค่อยๆจับจังหวะแม่แต่ดูการยืนมวยนี่แม่น่าจะผ่านการชกมวยไทยมาแน่นอนครับก่อนจะ เอาไปต้องโทษครับแม่ดูการยืนมวยจรดมวยเนี่ยสวยงามครับอัน 1-2 ไป
แข้งขวาครับ เผด็จศึก แข้งซ้ายเตะเจาะล่างหมัดซ้ายครับกวนอู ทิ่มไปกระแทกไปตรงๆเหมือนกันนะครับหมัดซ้ายของกวนอูครับแต่ว่าเผด็จศึกพอโดนแล้วผายมือบอกไม่เป็นไร มาเลยครับ ตัดไม้ข่มน้ำด้วยภาษากาย ขยับเข้าไปครับแข้งขวาเผด็จศึก ขยับขยับกวนอูหมัดซ้ายเตะซ้ายมาอีกแล้วครับหมัดซ้ายของกวนอูนี่ได้ผลเลยนะครับ
พยายามจะชิงต่อยก่อนนี่ครับแม่ต้องระวังครับเผด็จศึก โอ้หมัดซ้ายกวนอูนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แล้วมีช่องว่างระหว่างวัยเนี่ย7 ปีโอนี่ครับแม่บอกแล้วครับว่าหมัดซ้ายครับกรรมการยังให้โอกาสครับเด้งเร็ว โอ้เด้งเร็วครับแม่ ลุกขึ้นมาเอาแล้วครับกวนอูโอ้ทิ้งซ้ายสวยงามครับดู footwork ของเขาเอาครับค่อยๆ เตะคืนมาโอ้แต่โดนหมัดอีกแล้วครับโอ้ต้องแก้ทางซ้ายเลยนะครับ เอาครับเดินต่อครับทางด้านเผด็จศึกต้องเอาคืนบ้าง
แข้งซ้ายครับเริ่มจะโมโหครับเหมือนจะได้เลือดไปแล้วด้วยนะครับเผด็จศึกจากพิษหมัดซ้ายของกวนอูครับ เจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายจับได้แล้ว นี่ครับ ขยับเข้าไปครับด้านหลังก็สักเป็นรูป muaythai เลยนะครับ สำหรับเผด็จศึกครับศอกมาแล้ว ยาวๆครับวงใน พยายามเสียบเข้าไปครับแต่ว่ามีเหลี่ยมแล้วก็ต่อยซ้ายคืนครับกวนอู
โอ้หมัดนี่ยังอันตรายทุกวินาทีครับกวนอูแต่ว่าเผด็จศึกเนี่ยตอนนี้ไม่สนแล้วครับคือต้องพยายามเอาคืนครับอาศัยรูปร่างสูงยาวแล้วก็โอ้ยหมดยกที่1กลับไปดูไฮไลท์กันครับนี่จังหวะถีบหน้าของเผด็จศึก ต้นๆเนี่ยถือว่าค่อยๆต่อยนะครับแต่ว่าหมัดซ้ายเนี่ยคอยเตือนอยู่เรื่อยครับทางด้านกวนอู ส.ราชนิกุล สับล่างก่อนครับแล้วต่อยซ้ายครับเนี่ยโอ้โหนี่ยังผายมืออยู่นะครับไม่เป็นไร แต่ดอกนี้ครับโอ้เข้าไปคางในล้มทั้งยืนครับแต่เด้งเร็วครับ ลุกเร็วครับนี่ฮะโอ้โห แหมเข้าแบบสุดหมัดพอดีเลยนะครับจังหวะหงายท้องเลยครับของทางด้านเผด็จศึก แต่ว่าหลังจากนั้นนี่ก็พยายามจะเอาคืนครับแล้วเดี๋ยวดูยก2นะครับว่าเกมนี้จะเดือดขนาดไหน น่าชื่นชมเลยนะครับกับโครงการ To be number one นะครับที่ สนับสนุน คนมีความสามารถที่อยู่ในเรือนจำนะครับโดยทางด้านเรือนจำเขาบินครับจังหวัดราชบุรีครับโดยดร.สุประโชค พัวฤาชัยครับผู้บัญชาการเรือนจำก็ร่วมสนับสนุนตรงนี้นะครับ ลุยกันต่อเลยครับแหมหมัดซ้ายของกวนอูเนี่ยยังรบกวนอยู่เรื่อยๆ
พยายามเดินเข้าหาติดตัวครับ ไม่ให้อยู่ในระยะทำการของหมัดซ้ายครับมีลูกเตะเข้าไปเยอะครับโอ้ยศอกมาแล้วเผด็จศึกศอกมาแล้วเจอหมัดซ้ายกวนอูหมัดซ้ายกวนอูมาอีกแล้ว ขยับเข้าไปครับหลบหมัดได้แข้งซ้ายเตะขึ้นเตะเข้าไปครับเผด็จศึก วงในครับตีแล้ว กวนอูผลักออกจะต่อยหมัด เผด็จศึกเดินเข้าหาครับสับเข้าไปก่อนสับเข้าไปก่อน วงในครับแทงเข้าไป พยายามไล่แขนเตะขวาครับหมัดซ้ายกวนอูมาศอกขวาเผด็จศึกเกมนี่มันต่อติดแล้วครับเข้าได้เข้าเข็มเข้าได้เข้าเข็มเสียบเข้าไปสับเข้าไปโอ้ยติดตัวครับเป็นตังเมแล้วเป็นตังเมแล้ว
โอ้ปรับมาเป็นสไตล์มวยเข่านี่น่าสนใจแล้วนะครับเผด็จศึก นี่ฮะเดินตำเข่ามีสลับฟันศอก นี่ครับเอาแข้งขวาอีกทีหนึ่งโอ้ชักจะตื้อเหมือนกันครับหมัดซ้ายทำงานไม่ค่อยถนัดครับโอ้กระทุ้งซ้ายกระทุ้งซ้ายเข้าไปครับขวาตีอีกทีหนึ่งเสียบครับโอ้โหจับสวยๆเลยครับ แม่เป็นมวยเข่าก็ไม่บอกครับพี่ครับโอ้โหดูแม่ยกนี้นี่มาสไตล์วงใน
โอ้โหอยู่นอกโดนหมัดซ้ายครับเข้าในเข้าในเข้าในเป็นของเขาล่ะเป็นของเขาล่ะเป็นของเขาล่ะเอาเสียบเข้าไป เอาเจอหมัดซ้ายอีกแล้วแต่ว่าติดตัวครับ พยายามติดตัวครับ โดนศอกมาเตะขวาคืนโดนหมัดมาก้าวไปเตะคืนจับได้จับได้เด้งมีเด้งมีตี แยกก่อนครับ
โอ้เลือดนี่แตกเต็มหน้าแล้วครับตอนนี้ ทางด้านเผด็จศึกครับแต่ว่าแม่เห็นช่องทำมาหากินนะครับ วงใน ปั๊มเข้าไปครับอุ้ยหมัดซ้ายมาอีกแล้วหมัดอัปเปอร์คัตโอ้จะหยุดครับหยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ได้ครับเป้าหมายรออยู่ตีเข้าไปเสียบเข้าไปนี่ฮะตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยครับกวนอูก็เนี่ยตั้งไว้ตั้งไว้ครับแข็งแข็งเอาไว้ครับ นี่หลุดออกมาได้เดี๋ยวดูหมัดซ้ายนะครับกวนอู
พยายามชิงเตะเข้าไปก่อนนะครับ
ทุบต่อ
พยายามเดินพยายามชิงเตะเข้าไปก่อนครับ เตะให้เร็วกว่าหมัดซ้ายของกวนอูครับว่ากันอย่างนั้นเถอะ แยกมาครับกรรมการสนองอบอิน เดินเร็วครับติดตัวอย่างเดียวครับ ตีเข้าไปแทงเข้าไปครับวงในตีเข้าไปครับเผด็จศึก หมดยกที่2
มาดูไฮไลท์ครับ หมัดซ้ายของกวนอูนี่ก็ถือว่ายังอันตรายครับแต่ว่าเผด็จศึกเนี่ยมาแบบ เดินติดถึงตัวครับฟันศอกแล้วเสียบเข่า นี่ครับมุดเข้าไปตีเข้าไปครับอาศัยรูปร่างที่สูงยาวครับนี่ฮะ แก้ลำบากครับเจอลูกนี้ครับของเผด็จศึก แต่หมัดนี่ครับอัปเปอร์คัตสอยดาวสวยงาม หมัดซ้ายดีมากนะครับกวนอู ส.ราชนิกุลครับ โอ้โหเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ ยกแรกนี่โดนหมัดนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับแต่ว่าปรับสไตล์มาเดินบู๊วงในครับทำให้ได้ลุ้นขึ้นมาครับยกสุดท้ายนี่ถือว่าใครทำได้นี่โอกาสได้รับการชูมือนี่สูงเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าหมัดซ้ายหรือจะเข่าในที่ดีกว่าครับยกสุดท้ายตามกันเลย
ขยับเข้าหาครับแข้งขวาเตะเข้าไปครับ ติดตัวอยู่วงในดีกว่าครับเผด็จศึก อยู่นอกนี่แหม่หมัดซ้ายของกวนอูแกจะเสียวๆหน่อยครับ เดินต่อลุยต่อครับ ขึ้นลำตัวดักไว้เตะขวาคืนครับ ขยับเข้าไปครับ เผด็จศึก แข้งขวาเตะเข้าไป จับได้เกี่ยวได้หมัดซ้ายแข้งขวาเตะคืน หมัด 1-2 แทงขวา ยิ่งชกยิ่งแรงครับยิ่งชกยิ่งแรงครับโดยเฉพาะวงใน สำหรับเผด็จศึกสอบ้านอินทรีลูกพระยมมวยไทยยิม
วงในเดินต่อครับ ส่วนทางด้านกวนอูนี่ก็รอจังหวะต่อยซ้ายครับแม่แต่ว่าต่อยไม่ได้นี่ จะโดนเข่านะครับนี่ครับเข่ามาอีกแล้วครับ โอ้แล้วเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเลยครับที่สังเวียนเวิลด์สยามสเตเดียม โอ้เดินติดเครื่องต่อครับ ขยับเดินเข้าไป โอ้ยแม่มีหมัดซ้ายครับแม่แต่แลกด้วยเข่ามีเหมือนกันนะครับ วงในเอาครับจับคืนแล้วแม่ตีครับเสียบ วงในกวนอูนี่ถือว่าก็พยายามจะสู้อยู่นะครับออกมาวงนอก วงนอกในมือนี่ตั้งไว้ครับไม่ตก หมัดซ้ายโอ้ยโดนแข้งขวาครับ แม่ สายต้องมาครับเจอยกแล้วแม่ยังเทไม่ลง
โอ้โห40ยังแจ๋วครับเดินตลอดนะครับ สำหรับเผด็จศึก ขยับเดินคืนบ้างกวนอูแข้งซ้าย เผด็จศึกเตะขวากวนอูต่อยซ้ายครับ วงในตีไปเหน็บไปตีไปเหน็บไปตัวเล็กพยายามจะโน้มกิ่งฟ้าขึ้นคอตัวใหญ่แล้วบิดเอาเลยครับเหลี่ยมสุดท้าย ช่วงท้ายปลายยก3นะครับ ขยับเข้าหาครับ กวนอู แหมกระโดดเข้าไปแล้วหลวมเจอแข้งขวาเลยครับ หมัดซ้ายครับจับได้เกี่ยวได้ คืนไม่ได้แถมโดนแข้งของเผด็จศึก กระโดดต่อยซ้ายเจอแข้งขวา ขยับเข้าไปครับ หมัดซ้ายครับกระโดดต่อยอีกแล้ว แงะมาแยกมาก่อนครับ เดินเข้าไปครับกวนอู กวนอูขยับ ต่อยไม่ต่อยหมัดซ้ายต่อยไม่ต่อยหมัดซ้ายมาแล้วหมดยกที่3ยกสุดท้ายครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดูเดือดเลยนะครับ หมัดกับแข้งครับ โอ้วันนี้ในสองนักชกจากเรือนจำเขาบินถือว่า ร่างกายดีครับ3ยกไม่มีหมด ดูจังหวะไฮไลท์ครับ วางแข้งแล้ว ต่อยซ้ายนี่แม่พยายามจะทำให้เป้ามันแคบที่สุดนะครับ แข้งขวาไปครับของเผด็จศึก เด้งตีครับวงในเนี่ยเริ่มจะเห็นตั้งแต่ยก2นะครับวงในของ เผด็จศึกครับ เนี่ยต่อยซ้ายนี่เข้าเต็มหน้าเลยครับ วงในเนี่ยเสียบอีกทีหนึ่ง ปั๊มเข้าไปลุยเข้าไปครับ นี่ก็เด้งเข่าคืนนะครับกวนอูแล้วดูครับสกรูถอยหลังแล้วเสียบจังหวะนี้นี่เจอหักเสียหลักล้มลงไป ไปดูผลการตัดสินได้เลยครับบนเวทีกับโค้ชจิ๊บ
ท่านผู้ชมครับ ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วนะครับ And the winner is White Corner เผด็จศึกจากจังหวัดพัทลุง
เอาครับก็เป็นเผด็จศึกที่ชนะไปได้นะครับเดี๋ยวเราพักครู่เดียวครับเดี๋ยวมาดูคู่ที่7ของรายการ